สวัสดีครับ Gidskynews จากวันนี้จะมาซื้อของให้น้องชายนะครับ วันนี้มาถึงเปิดห้างทันทีเลย แต่ก่อนเราจะเข้าไปเราต้องใส่แมสก่อนนะครับ สักครู่ครับ นี่เพิ่งเปิดห้างเลยนะตอนนี้เนี่ย ห้างเพิ่งเปิดเลยสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะครับ มันเป็นการเปิดห้างที่ดมกลิ่นห้างตั้งแต่วินาทีแรกที่เปิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่เซ็นทรัล เดี๋ยววันนี้ไปดูของให้น้องชายก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเดินกันไปถึงไหน <laughs> เราต้องเข้าไปในห้างกันนะครับถึงแล้วครับ เซ็นทรัลว้าวมาแล้ว มาแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มาแต่เช้ากันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เราสั่งเอาไว้
อันนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเรือนนั้นเลยค่ะเก็บไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ
อืม
ประมาณยังไม่ถึงยี่สิบเซนได้เยอะนะคะจากราคาที่ปรับ
สวยนะ นี่คือของเล่นเขาครับ
แล้วอีกเก้าพันได้
อีกเก้าพันไม่ได้แล้วค่ะ
ก็คืออ๋อจะได้แค่
ของเล่นของเล่น
แค่ห้าหมื่น
แค่อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ค่ะจะคิดยังไง
ถ้างั้นก็ก็คือเอาห้าหมื่นลดลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ข้างใน
ห้าหมื่น
ดู
ลดไปก่อนสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าศูนย์สี่เก้าที่เหลือเก้าศูนย์สี่เก้าเท่ากับว่า
อันนี้สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอคะ
ห้าหมื่น เดี๋ยวนะคะแล้วก็ห้าหมื่นคูณห้าห้าหมื่น
คูณสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์นะครับ เพื่อชำระตังค์ เอาละครับ ชำระตังค์แล้วครับคุณ ไป ได้เวลาชำระตังค์แล้วครับ
เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย step แรกเป็นวันที่อย่างวันนี้วันที่สิบตั้งวันที่เก้าก่อนค่ะ สามเอ็ดรันไป
ดึงดึงไอตัว
เกลียวมาก่อน เกลียวคลายเกลียวค่ะ
เกลียวเม็ดมะยมออกมาก่อน
คือหมุนคลายเกลียวก่อนคลายเกลียวใช่คลายเกลียวเสร็จแล้วเขาก็จะเด้งออกมาเม็ดมะยมก็จะเด้งออกมา
ออกคลายเกลียว อ่ะ อ่าฮะ
ลูกค้าก็ดึง step ติดนึง
อ่ะ
ก็คือจะเป็นวันที่
โอเค
แล้วก็ดึงอีก step หนึ่ง
แล้วจะเป็น
ก็จะเป็น
อ๋อ นางกรึบ
ตามเข็มนาฬิกาเลยค่ะ หมุนตามเข็ม
อืมฮึ
ค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็
เสร็จแล้วเราก็กด
ดันเม็ดมะยมเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ หมุนลานสักประมาณ ถ้าดูทางนิ้วโป้งคือหมุนขึ้น
อ่าฮะ
ถ้านิ้วชี้ลง
อ่าฮะ
สักประมาณยี่สิบรอบ
ในขณะที่หมุนลานเนี่ยมันยังมันยังไม่ได้ ยังไม่ได้ดันเข้าไปจนสุด
ใช่ยังไม่ดันเข้าไปจนสุดค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็เสร็จแล้วก็ดันเม็ดมะยมเข้าไปนิดนึง แล้วก็
อ่า
หมุน หมุนให้เกลียวเข้าล็อก ค่ะ หมุนเกลียวค่ะ
อ๋อ โอเค โอเค
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค
เกลียวเป็นมะยม
โอเค ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านละ วันนี้ คลิปซื้อให้น้องแค่นี้นะครับ <laughs> Gidskynews กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ